ครับสวัสดีครับผมหนุ่มรถเข็นครับ ครับมื้อนี้ เอ่อมาเปิดราคางัว แม่สาวครับมื้อนี้เพิ่นกำลังเอาเข้ามา ด้านหน้านี่สิเป็นแม่ลูกลูก เค เอฟ หกแปด ครับที่ผมถ่ายลงให้เบิ่ง เบิ่งแล้วครับสีจริง งามอีหลีครับ แดงจึ่งครึ่งนี่ครับลูก เค เอฟ หกแปด
ยืนนี่ล่ะยืนถ่ายรูปเนี่ย พ่อเจมถ่ายรูปให้
สีซ้ำดีครับเว้ย
พ่อก็ขอพ่อเวียนี่
เบิ่งครับลูก เค เอฟ หกแปด
มาละมามามา
สุดยอดอีหลีเลยอีกประมาณเดือน
ไปไปเข้าไปเข้าไป
เดือนหนึ่งเดือนกว่าๆจะมาพามาเบิ่งครับ
ไปนี่
พ่อสองเดือน
ไป ไปลูกไป
นี่ครับแม่นี่จะเปิดราคาครับ
โอ้ย
พี่ละแม่จุงมาฟังทางพี่มันลูกมันบ่เข้าบ่
ตลาดมันโลดบ้างมันโลด
มันดื้อเตี้ยอีน้อยนั่น
มันบ่อยากเข้าคอกแต่นั้นเป็นตาสร้างคืออย่างนี้หำ
มันจะไปเรื่อยมัน
โอ้ แข้งขา
โอ้ว่า
เข้าคอกเร็วเร็วเร็ว
สีจวดจ้าดดีนะสี แม่นี่แม่นบ่พ่อใหญ่ แม่นี่บ่แม่สาว
นี่แล้วแม่สาว
พี่พี่จุงมาไว้ซื้อทางพี่มันจังแจ้งดี
ไทยไปไผล่ะ
เอ้าก็ถ่ายลงใน YouTube นี่ล่ะ
เอาผสม
ลง ลงช่องใหม่สมแล้วแม่นบ่
สมในหามือ
เอ่อสมอีหยัง เค เอฟ บ่
สามหนึ่ง
เอ่อสม
หกแปด
กาเรนหกแปด พี่พี่แม่จูงมาซื้อพี่
เอาห้าง
ถ่าย
ของอยู่บ่
ถ่ายหลายปานใดคือแม่คือ
ฮะ
ถ่ายมันสูงหลายปานใดคือแม่นี่
โอ้ยไปวัดมันก็เที่ยวเลย
มีแล้วเนาะร้อยสี่สิบ ร้อยสี่สิบขึ้นอยู่ดอก
นี่ดอกเพราะว่ามันสูงต่อกันก็อีอยู่ไง
เป็นแม่สาวบ่
อืมแม่สาว
เป็นงัวแม่สาวเฮาก็ผสมครับ
มันก็ผสมได้
สมได้สี่ห้ามื้อ
เออวันที่ยี่สิบสมนี่
มื้อกลางคืนน่ะแม่นบ่
สมวันที่ยี่สิบโลด
สมกลางคืน
เออ
ว่ามื้อนั้นนั่งกินเบียร์อยู่หั่นพอดีมันว่ามาพี่ ตำหนิมันบ่มีดอกเนาะพ่อใหญ่เนาะแม่นี่เนาะตำหนิบ่มีแข้งขาดี
ดี
คลิปหูกระดำเครื่องดำ
ผมงามเบิ่งเอา
งามบ่งามเบิ่งเอาเดี๋ยวจูงมาพี่จักหน่อยทาย่างให้
อะไรนะไป
ผู้เพิ่นบัดท่าเขาเจ้าสนใจ
นะ
สีแดงหนังดี เอ่อ ใบหลอดก็มีเนาะใบหลอดมีมีเบิดครับ
อืม
แต่เพิ่นเอางัวเข้ามาผมมานั่ง ลัดถ่าอยู่นี่ก็เลยบ่ได้เตรียมพร้อมหยังก็เลยถ่ายโลด เอ่อตำหนิก็ประกันเบิดบ่ทันได้ประกันได้แต่ท้องเพราะว่าเราก็ผสมแม่นบ่พ่อใหญ่
สมหามื้อนี่
เอาผสมห้ามื้อ
สมวันที่ยี่สิบขึ้นเท่าแรกขึ้นเท่าสองนี่จึงสมนี่
โอ้ขึ้นเทื่อที่สองยังสม
แม่น
แข้งขาใหญ่ครับแข้งขาใหญ่แม่นี่
หนังหนา
หนังหนาแข้งขาใหญ่
โอ้คือยืนงามเลยล่ะ
เปิด
พอเย็นแต่ว่าสิมาเอาสมแล้วไปจ้าสิมา
เปิด เปิดไว้หลายปานใดแม่บ้านเปิดไว้หลายปานใดแม่นี่
เจ็ดหมื่น
เปิดไปเจ็ดหมื่นแม่นบ่
อืม ต่อรองได้เนี่ย
ต่อรองราคาได้ อ่าเอาเบอร์โทรกันจักบาทกันนะเบอร์โทรประทา
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งหนึ่งสองห้า
หนึ่งหนึ่งสองห้า
พ่อหวน
พ่อใหญ่หงวนครับพี่น้องถ้าสนใจ ก็จังโทรมา เว้ามาคุยมาต่อรองราคากับเพิ่นครับอ่าสอบถามรายละเอียดต่างๆนำเพิ่น หรืออยากเบิ่งใบก็จังทักมาเดี๋ยวเพิ่น เอ่อจะ ลูกเพิ่นจะส่งให้เบิ่งครับ ยืนงามอยู่ครับแม่นี่เนื้อหนังดี แข้งขาใหญ่
ย่างย่าง
เออ งัวหูดีเนาะพ่อใหญ่เนาะ งัวหูดีครับอยู่กับหมาบ่ซนหมาพร้อม
หมากับผมยัง
งัวงัวคือบ่
หมา
มันเนาะ
อย่าเฮ็ดข้าวงัวที่ละหมา งัวบ่เฮ็ดเลยแต่ว่าหมาเฮ็ด
หมาดิ
เอาถ้าผู้ใดสนใจก็จัง โทรมาหาเพิ่นครับเป็นตาเลี้ยงอยู่ดอกครับพี่น้องเป็นตาเลี้ยงอยู่
โตมาโตมา
แข้งขาใหญ่ดี ครับพอดีเพิ่นเอาเข้าคอกก็เลยมาลัดอยู่หน้าคอก อ่ะ คุณกับ หรือจะมาเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับอยู่บ้านโนนสูงตำบลนาเวียงอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญครับมาเบิ่งแม่ลูกนี่ก็ได้ครับนี่เห็นบ่แม่ลูกเอ่อลูก เอ่อ เค เอ็ม หกแปด กาเลต
หกแปด
มาเบิ่งก็ได้แข้งขาใหญ่อีหลีครับ ผมเคยถ่ายลงแล้วเทื่อนึงเดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้ยังสิมาถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ อ่าส่วนผู้ใดอยากได้ งัวแม่สาวแม่บอก อ่าหนังดีๆก็จัง โทรสอบถาม อ่าเบอร์โทรนำเพิ่นได้ครับ รายละเอียดต่างๆ ก็จังโทรมาถามเอาครับมาเบิ่งตัวจริงดีที่สุดครับ เรื่องราคาก็ต่อรองราคาได้ครับเพิ่นก็เว้าง่ายขายง่ายอยู่ดอก จังโทรมาเบิ่งครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่ากด Subscribe ให้ช่อง YouTube หนุ่มรถเข็นนำไปเด้อครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม